สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วิจะมา พับถุงพลาสติก ถุงพลาสติกที่วิซื้อของมา แล้วที่ ซื้อของมาจากตลาดค่ะ ทีนี้ มันยังใช้ได้อยู่ วิก็เลยเก็บถุงพลาสติกไว้ เพราะว่า ถุงพลาสติกที่ยังใช้ได้อยู่ก็ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วิจะมารีไซเคิลถุงพลาสติกที่ วิซื้อกับข้าวหรือซื้อซื้อของมาที่ ที่ยังใช้ได้ วิจะจะ พับถุงพลาสติกไว้เพื่อเอาไว้ใช้อีกได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ถ้าวิซื้อของมาจากตลาดนะคะ ถุงพลาสติก ที่ยังใช้ได้วิก็จะเก็บแล้วก็เอามาพับไว้อย่างนี้เพื่อเวลาเราใช้จะได้ใช้ง่ายค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถุงพลาสติกที่ เก็บไว้ วิจะเอากลับไปใช้ที่ต่างจังหวัดค่ะ เพราะว่าที่บ้าน บ้านเราที่ต่างจังหวัดเวลาจะหา ถุงพลาสติกใช้ก็หายาก แล้วแม่ก็ ถ้าถุงพลาสติกเล็กๆเนี่ย วิจะแยกเก็บไว้แม่จะเอาไปใช้ห่อฝรั่งอะค่ะ วิธีพับก็ไม่ยากนะคะ ก็ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวจะ อันนี้คือ อ่า เราใช้ถุงพลาสติกดีกว่าเราเอา ซื้อมาแล้วก็เอา ไปทิ้งก็ เป็นขยะ เราก็เอามารีไซเคิลใช้ได้อีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้วิธีพับถุงพลาสติกก็ง่ายๆค่ะ จับจับตรงมุมนี้ค่ะ มุม มุมทั้งสองด้าน แล้วก็รีด รีดถุงพลาสติกให้เรียบก่อนนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็พับ พับทบกัน สองทบแล้วก็อีกทบหนึ่งค่ะ แล้วก็จับตรงตรงมุม พับ ซ้ายแล้วก็พับขวา ทำอย่างนี้จนจนหมดค่ะ จนเสร็จ ถุงพลาสติกเราก็แยกเป็น อันไหนเป็น ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เวลาเราใช้งานก็จะได้สะดวกเราด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่มีวิธี รีไซเคิลถุงพลาสติก หรือว่าการการพับถุงพลาสติกแบบใดก็สามารถแชร์มาใต้คลิปได้นะคะ เพื่อเป็นความรู้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราพับอย่างนี้นะคะพับถุงพลาสติกเป็นแบบ เรียบร้อยอย่างนี้มันก็จะสะดวกเราด้วยค่ะ แล้วก็จะ มีพื้นที่ให้เราเก็บ ของได้อีก อันนี้วิเก็บไว้นานหน่อย วิจะได้ พับเก็บทีเดียว <laughs> จะได้ไม่ต้องทำ คือเก็บไว้ให้เยอะๆเราก็พับทีเดียวค่ะ ถุงพลาสติกวิจะเก็บไว้ใช้อยู่ที่บ้านบ้างแล้วก็ถ้าวิกลับบ้านไปต่างจังหวัดวิก็จะเอาไป ไปที่บ้านต่างต่างจังหวัด ปีหนึ่งวิจะกลับบ้านครั้งหนึ่งก็จะมีถุงพลาสติก กลับบ้าน สมัยแต่ก่อนตอนอยู่ที่กรุงเทพก็ ก็ทำอย่างนี้ค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรชอบเก็บของแต่ว่าของที่วิเก็บ ก็เป็นของที่ยังใช้ได้อยู่นะคะ และมันติดเป็นนิสัย นิสัยวิเลยเวลามีถุงพลาสติก หรือว่าของที่ยังใช้ได้อยู่วิก็จะเก็บกลับต่างจังหวัดกลับบ้าน แต่ไม่ใช่ว่าเอาขยะที่ใช้ไม่ได้กลับบ้านนะคะ มันยังใช้ได้อยู่ มันยังมีประโยชน์ ใช้ได้อีกค่ะ แล้วก็ยัดไปอย่างนี้ อันไหนที่สกปรกเราก็ไม่ต้องเอาหรือว่าขาดเราก็ไม่ต้องเอานะคะ เพราะมันใช้ไม่ได้แล้ว อันนี้ขาด ก็ทิ้งขยะ แล้วก็จับนี้ค่ะจับตรงมุมมุม มุมด้านซ้ายด้านขวา ทำให้มันตึง รีดรีดรีดให้มันเรียบ เวลาเราพับจะได้ง่ายค่ะ ถ้าถ้าถุงพลาสติกใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็เราพับ พับเป็นสามทบได้ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย แล้วก็รีด นี่เราก็จับมุม มุมมุมอ่ามุมซ้ายพับ แล้วก็ ทับทบ ซ้ายทบขวาอย่างนี้ค่ะ เราทำอย่างนี้ก็ไอ จะได้ประหยัดพื้นที่เราแล้วก็จะดู ดูเป็นระเบียบค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใด ท่านใดที่ชอบเก็บถุงพลาสติกเหมือนวิก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ ใครที่ใครที่เก็บของ อ่าหรือว่าจะเป็นกระปุก จะเป็น ถุงพลาสติกหรือว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ ใครที่ชอบเก็บถุงแล้วเอาไปใช้ที่ต่างจังหวัดก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ วิไม่ใช่ว่าวิจะเก็บแค่ถุงพลาสติกอย่างเดียว อะไรนะ กระดาษหนังสือพิมพ์วิก็เก็บค่ะ ทำไมพี่ต้องเก็บ เพราะว่าแม่ที่บ้านแม่ห่อ ห่อฝรั่งแม่เขาก็ต้องใช้ ในกระดาษหนังสือพิมพ์ด้วยค่ะ หนังสือพิมพ์ วิก็เก็บค่ะ เวลากลับบ้านทีก็ได้หนังสือพิมพ์ได้ ถุงพลาสติกกลับบ้าน ก็มันยังมีประโยชน์มันยังใช้ได้นะหนูวิก็เลยเก็บค่ะ แล้วก็มีอย่างสมมติเป็น อ่าอะไรนะเป็นขวด ขวดอะไรที่เป็นเป็นขวดเป็นโหลแก้วหรือว่าอะไรที่ยังใช้ได้อยู่ วิก็จะเก็บ กลับต่างจังหวัดค่ะ ก็มันยังใช้ได้อยู่ดีกว่าเราทิ้งเนาะ มันเยอะเลย ลืม แล้ววิก็จะเก็บอีกอย่างหนึ่งนะคะคืออะไร หนังยางค่ะ หนังยางที่ ไอ ซื้อเกงมาหรือว่า ซื้ออะไรมาที่เป็นหนังยางวิก็จะเก็บไว้อย่างนี้ค่ะไว้เอาไว้ใช้อีกถ้าเยอะ วิก็จะแบ่งกลับไปต่างจังหวัด มันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ยดีกว่าเราเอาทิ้งค่ะ ยังใช้ได้อีก หลายครั้ง อันไหนที่สกปรกเราก็ไม่เอาค่ะ นี่คือ วิธีการพับถุงพลาสติกรีไซเคิลค่ะ จับมุมอย่างนี้นะคะมุม แล้วก็รีดมุมซ้ายมุมขวา แล้วก็วางตรงพื้น ก็ รีดรีดให้มันเรียบอย่างนี้ค่ะ เวลาเรา เราพับเนี่ย เราก็ทบ ทบ ก็ทบอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็รีด รีดให้เรียบ แล้วเราก็จับมุมฝั่งซ้ายนะคะทบไป แล้วก็ทบไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ แล้ว อันนี้คือมันจะสุดแล้วเราก็ยัดใส่ตรง โลอย่างนี้ก็คือเสร็จค่ะ แล้วก็ได้ถุงพลาสติกที่ ดูเรียบร้อยแล้วก็ สะอาดด้วยค่ะ เห็นไหมเวลาเรายัดใช่ไหม เราซื้อของมาแล้วก็ยัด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  มันก็ดู ไม่เรียบร้อยเนี่ย ดูไม่เรียบร้อยอย่างนี้ พอเรามาพับเสร็จแล้ว มันก็ดูเรียบร้อย แล้วมีพื้นที่ให้เราเก็บ ได้อีกเยอะค่ะ แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเรารีด หรือว่าเราจับมุมไม่ดีนะคะมันก็จะไม่ค่อยแน่นมันจะไม่แน่น เราต้องรีด ถุงพลาสติกอย่างนี้ให้เรียบ เรียบเท่าที่จะเรียบได้นะคะ เนี่ย เราก็ทบไปเลยทบ ถ้าใหญ่อย่างนี้เราก็ทบเป็นสามทบอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราทบ อย่างเงี้ยมันจะดูใหญ่ไป แล้วก็ทบอย่างเงี้ยทบเป็นสามทบอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ดูเล็กพอดี เราก็จับมุมเหมือนเดิมค่ะ จับมุมอย่างเงี้ยเหมือนเดิม เนี่ยถ้าเรารีด ถ้าเรารีดไอ้ถุงพลาสติกเรียบ เราเวลาเราจับเนี้ย ถุงพลาสติกมันจะดูแน่นเงี้ยมันจะไม่หลวมเราก็ยัดใส่ตรงช่องรูอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันก็ได้แล้วดู แน่น
Notre objectif avec cette exposition, ce n'est pas seulement
ทุกคนวีได้พับถุงพลาสติกเสร็จแล้วค่ะก็
World to see it.
อ่า
Deux mois après l'attaque du Hamas, la société israélienne reste profondément meurtrie et continue de réclamer la libération des
ได้ตั้งเยอะค่ะ อันนี้เป็น อันนี้ วิรวมวิไม่ได้แยกวิจะเอากลับต่างจังหวัดค่ะอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นถุงพลาสติกที่วิได้ พับเสร็จไว้ก่อนแล้ว ก็ ก็มีตั้งเยอะค่ะ นี่ก็ถุงหนึ่ง
Ni personnes âgées, ni enfants, ni hommes.
ก็มีในถุงนี้ด้วยค่ะ
J'espère tout d'abord que les otages rentreront chez eux sains et saufs.
ถ้าเราพับเสร็จแล้วมันก็ดูเรียบร้อยแล้วก็ มีพื้นที่ให้เราเก็บอีกเยอะเลยค่ะ
Qui a permis la libération
อันนี้ก็เสร็จแล้วก็วิจะ
L'armée israélienne a repris ses frappes meurtrières sur la bande de Gaza.
ก็ จะเก็บ เสร็จ ไอ้ ใส่ถุงพลาสติกไว้
Et les familles d'otages sont dans l'angoisse, appelant le gouvernement à reprendre rapidement les négociations pour leur libération.
ก็ใช้เวลาพับเหมือนกันนะคะ ถุงพลาสติกกว่าจะพับเสร็จ
L'association six octobre deux mille vingt-trois,
เพราะว่าวิทิ้งอ่าเก็บไว้เยอะก็เลยมันดูเยอะ
de dévoiler ce degré des otages.
เสร็จแล้ววิก็จะใส่ถุงเก็บไว้
S'est exporté bien au-delà des frontières du Proche-Orient.
ก็ดู
L'auteur de l'attaque au couteau samedi dernier explique à Oraji, je cite, en répondant
ดูเรียบร้อยแล้วก็
d'Israël dans la bande de Gaza.
สะอาดด้วยค่ะ
Le franco-iranien fiché S et victime de troubles psychiatriques a été mis en examen par un juge d'un tribunal antiterroriste pour assassinat et tentative d'assassinat en
เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้พับก็เต็มนี่เลย เต็มถุงอันนี้ ตอนนี้ ตอนนี้พับเสร็จแล้วก็
Au sommet développé
มีพื้นที่เยอะ
Poutine, le chef ukrainien reçoit le président iranien Ebrahim Raisi, un tête-à-tête pour
แล้ววิจะเทใส่รวมกัน
hier aux Émirats arabes unis en Arabie Saoudite. Le président russe enchaîne les
ใส่รวมกันไปเลย
à cette pays.
À une poignée de main entre ses amis Poutine et Mohamed Ben Salman.
โอเค อืม อันนี้คือถุงพลาสติกที่วิ พับได้ทั้งหมด หนึ่ง ไอเกือบเกือบหนึ่งปีค่ะ วิก็วิจะกลับบ้านอีกทีก็สงกรานต์ปีหน้าค่ะ แล้วก็จะเอากลับบ้าน
Vladimir Poutine n'a pas beaucoup de choix pour
โอเคเสร็จแล้ว ค่ะ
assurer ses voyages diplomatiques.
<laughs> กระเป๋าขาดมันไม่ได้เย็บ
Après au moins neuf la internationale qui a
มันยังมีเหลือ เสร็จแล้วค่ะ ถุงพลาสติกรีไซเคิลค่ะ
l'Arabie Saoudite et des Émirats
ค่ะเพื่อนๆท่านใดที่มีวิธีเก็บ รีไซเคิลถุงพลาสติกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
Les Émirats arabes unis sont le principal partenaire commercial de la Russie dans le monde arabe.
พูดคุยกันได้นะ คะ วีก็แค่นี้ ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
De grands projets pétroliers et gaziers sont en cours.